เอางี้ก็ได้งั้นสรุปก็คือจะเลิกยุ่งกับเพื่อนคนนี้ถูกไหมก็คือต่างคนต่างอยู่ถูกปะ
ถูกครับ
โอเคงั้นไปเลยครับไป พวกตอแหลเนี่ย ไป
เข้าใจปะนี่
ไปนี่ก็ตายไปอีกคนไป เพื่อนกันยังขายกันเองเลยเนี่ยไอเฟรมมึงอยากคุยต่อปะกับคนของมึงอ่ะกูถามว่ามึงอยากคุยกับแฟนมึงอยู่ไหมอยากรู้มันจะเหมือนได้อีกนานไหมอ่ะกูอยากรู้เหมือนกัน จะตอแหลกูก็ได้แบบไม่อยู่หน้ากล้องแต่ที่จริงอะอยู่ กูรอโคตรนานเลยเฟรมกูได้แบบคำตอบจากมึงนานมากเลยอะเรื่องแค่เนี้ย
ดิก
มึงทำให้กูภูมิใจมากเลยน้อง
แบบตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะพูดถึงอะ
จริงๆจริงๆเมื่อวานเคลียร์จบแล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้ ทำไมถึงไปดึง
อย่างหนูกระตุก
ดึงอะไรนะ
เมื่อวานคือเคลียร์จบแล้ว
อ้าว สรุปจบไม่จบเนี่ยก็เห็นเนี่ยเห็นลูกผมเนี่ยบอกว่าแม่เขาอยากคุยด้วย
ไม่ไอเดี๋ยว คือไอ้จบนี่ก็คือเลิกคุยกันเลยใช่ไหมก็คือต่างคนต่างอยู่คือแบบไม่รู้จักกันเป็นเพื่อนเลยใช่ไหมครับคือความหมายอะที่จบอะ ถูกไหมผมพูดถูกปะ
ได้ยินได้ยินได้ยินพี่
ได้ยินใช่ปะก็คือแบบว่าแบบไม่คุยกับคนนี้แล้วถูกไหมก็จะ ต่างคนต่าง
จะเลิกยุ่งกันอะ
ถูกไหมความหมายอะ
เป็นที่เน็ตหรือเปล่า
ไอ้คำว่าจบเนี่ยคือจบแบบไหน
หนูขอไปตรงอื่นเนี่ยมาตรงนี้กระตุกมากเลยอะกระตุกกระตุกกระตุกอะ
ไม่ถูกหรอกหนู คุยตรงนี้แหละเดี๋ยวมันจะยาวเกินเว้ยมีอะไรก็เคลียร์ให้มันจบเลย
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
กลับมาละกลับมาละ คือจริงๆอ่ะพวกหนูจบกันตั้งนานแล้วนะแต่คือพี่อันนี้พี่เฮพูดแทนละแต่คือพี่เขาดึงคนอื่นเข้ามาด้วยไงเข้าใจไหมแบบ ดึงพี่ต๊อดดึงใครเข้ามาอีกอ่ะมันเลยไม่จบเรื่องมันถึงเลยเถิดมาถึงตอนเนี้ย
อ่า ก็เอาง่ายๆเลยเมื่อวานเหมือนกับว่าหนูบอกว่าเขายังไม่จบใช่ไหมแต่วันเนี้ยวันเนี้ยเคลียร์ให้จบเลยนะคือหนูว่าตกลงกันว่าหนูว่าจะโอเคกันไหมล่ะแบบถ้าโกรธกันขนาดเนี้ยหรือว่ามีปัญหาอะไรขนาดเนี้ย หนูก็ตัดปัญหาอย่างที่ต๊อดบอกอ่ะหนูไม่ต้องคุยกันเลยก็ได้นะ ไม่ต้องพบเจอต้องอะไรกันอีกอ่ะ หรือว่าหนูยังไงหนูจะปรับความเข้าใจกันหรือเปล่าล่ะ
มันเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
คือหนูพี่ยกคือในความคิดของหนูอะคือหนูอยากให้ปรับก่อนที่จะจบกันเว้ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไงคือหนูอยากให้เคลียร์กันนะให้เคลียร์ใจกันไปอ่ะหนูไม่อยากให้มันจบแบบเนี้ย
แต่ว่าที่พี่ฟังมามันคือมันก็แรงอยู่เหมือนกันนะพี่ว่ามัน กลัวมันจะมีปัญหาแบบบางทีปัญหามันอย่างที่เขาบอกมันเลยเถิดเกินอ่ะ
มันเลยเถิดเพราะอะไรอ่ะ
ก็อย่างที่เขาบอกไง
หนูไม่อยากฟังความข้างเดียวไงหนูถึงแบบ
ก็เหมือนกันพี่ก็ไม่อยากฟังความข้างเดียวหรอกแต่ที่ต๊อดบอกมามันกลัวมันจะเลยไปไง เข้าใจไหม
งั้นเอางี้ก็ได้งั้นสรุปก็คือจะเลิกยุ่งกับเพื่อนคนนี้ถูกไหม ก็คือต่างคนต่างอยู่ถูกปะ
ถูกครับ
โอเคงั้นไปเลยครับไป พวกตอแหลเนี่ย ไป งั้นก็เลิกคบต่างคนต่างอยู่เลย แค่นั้นเอง พวกขายเพื่อนก็ไม่มีเจริญหรอก
พี่ว่า ดูเลยเดือพี่
ตามนั้นแหละ
เข้าใจปะนี่
ไปนี่ก็ตายไปอีกคนไป ได้เลิกยุ่งกันแค่นั้นเอง
สวยครับบอส
เพื่อนกันยังขายกันเองเลยเนี่ย
จะบอกให้นะถ้าอยู่ที่เนี่ยถ้าเป็นเพื่อนกันอะมาขายกันเองอะ มันไม่โอเคนะเว้ย เป็นเพื่อนกันมาตั้งนมตั้งนานอะ
จริง
ก็ต้องรักกันดิ
ไอเฟรมมึง ไอเฟรมมึงอยากคุยต่อปะกับคนของมึงอ่ะ
เฟรมมึงพูดเลยมีอะไรก็พูดเลยเฮ้ยเคลียร์กันให้จบเลย
กูถามว่ามึงอยากคุยกับแฟนมึงอยู่ไหม เอาไปโรงพยาบาลเลยครับเอาไปโรงพยาบาลเลยหมอ ยกเว้นเสื้อชมพู
อืม
เออเอาไปก่อน
เอาไปให้หมดเลยครับ
เหลืออีกคนนึงครับฮัลโหลคุณหมอ
ไหนอะไม่เห็นครับ
นี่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  เฟรมบอสเขาถามมาเฮ้ย เฟรม
กดดันอยู่มึง เฮ้ย
กูถามว่ามึงอยากคุยอยู่ไหม
มันได้ยินแต่มันแกล้งมันคิดอยู่นะพี่ดูจากทรงอะ
มาเฟียมันอย่างนี้แหละไอ้เฟรมเลือกดีเว้ย
กูรำคาญไอ้เหี้ย
เฟรม บอสเขาถามทำไมมึงไม่ตอบอ่ะ เฟรม
สะกิดนิดหนึ่งพี่แค่สะกิดต้องสะกิดไอ้ตัวเนี้ย
ไม่มึงรอก่อนมึงรอมันตอบมึงก่อนมึงอยากรู้มันจะเหมือนได้อีกนานไหมอ่ะกูอยากรู้เหมือนกัน จะตอแหลกูก็ได้แบบไม่อยู่หน้ากล้องแต่ที่จริงอะอยู่ ไปหน้าคอมอะกูว่ามันอยู่
อยู่มันได้ยินอ่ะมันเรื่องดราม่ามันอยู่แล้วพี่
กูว่านะแก๊งเราอ่ะเพื่อนปัญหาเรื่องผู้หญิงนี่มันเยอะมากเลยนะที่กูดูมาเนี่ย
ไม่ครับพี่
อ่ะมึงมาแล้วเหรอ
อ่ะ นี่ที่มันพูดปะเนี่ย
เขาฝากไว้เอาไปเข้าแก๊ง เขาปัดก่อไม่ได้
อ๋อ
เอาเฟรมกูถามสรุปมึงยังอยากคุยกับคนคนนั้นอยู่ไหมคน หัวชมพูอ่ะ
จริงๆก็อยากแหละครับถ้าพี่ไม่โอเคก็ไม่คุยก็ได้ครับ
งั้นเรียกเขามาแล้วก็เลิกยุ่งกับเขานะทั้งข้างนอกข้างในเลยนะ อ่ะมึงโทรเรียกเขามาดิ อันนี้กูพูดจริงนะกูไม่ได้แกล้งนะ โทรเรียกเขามาดิ
ไอ้เพื่อนอะเนี้ยถ้ามึงขอเรื่องเนี้ยไอ้เฟรมเนี่ย แต่ที่กูฟังมาถามว่ามันก็ผิดทุกคนนะลูกกูก็ผิดเหมือนกันนะ
ใช่ผิด
กูไม่รู้ผิดกูผิดหมดอะสี่คนอะเพื่อนเขาที่มาด้วยกันสามสี่คนอะ
ผิดมันผิด อ่า ได้อ่ะแล้วทีนี้มึงขอไอ้เฟรมเนี่ยกูก็เห็นว่าเออสงสารน้องมันเนาะ กูขอมึงได้ไหมล่ะมึงก็ไม่ต้องไปยุ่งกับไอ้พวกนี้ไหมสี่คนนะกูขอได้ไหม
ยุ่งใคร
ก็เนี่ยสี่คนเนี่ย
ไม่กูไม่ยุ่งแล้วกูไม่ยุ่งสักคนเลยกูไม่เอาใครสักคนเลย
เออลูกกูมันก็ไม่ต้องไปยุ่งหรอก โอเคไหมล่ะเพื่อน
เออกูโอเคกูบอกว่ากูไม่ยุ่งกับใครสักคนเลยนี่ไงมึงได้ยินไหมเนี่ย
เออเออเออ เฟรมโทรมาดิ
ต้องเลิกคุยทั้งข้างในข้างนอกเลยเหรอครับพี่
ใช่ครับ ถ้ามึงไม่ตอบเร็วกว่านี้คือว่ามึงไม่ได้แบบมึงไม่ได้สนใจพวกแก๊งนะมึงสนใจข้างนอกมากกว่านะกูพูดถูกปะ เขาชอบโยงกันไปข้างนอกข้างในเนี่ยกูโยงกับมึงบ้างเนี่ยมึงรู้สึกไง อ่ะกูถามมึงเนี่ยมึงรู้สึกไง
มันรู้สึกไม่ดีครับพี่เฟล
ผมจะไม่ยุ่งกับใครเลยทั้งไอ้เสื้อสีชมพูทั้งเขาสามคนอะ แล้วนั่นแหละมึงก็ไปคุยกันเอาเองอะสามคนที่มึงมาด้วยกันอะ นั่นแหละความรู้สึกเดียวกัน
เฟรม
เขาบอกว่าเขาไม่กล้ามาครับพี่
แล้วโทรศัพท์วะ
มึงก็บอกเขาดิว่ามาเคลียร์ให้มันจบจบ
ร่างนี้แม่งสุดว่ะพี่โครัตตึง
เล่นแค่ใน story นะกูอารมณ์แบบไม่ joy ด้วยอะไม่ใช่กูเอาอารมณ์กูมาลงกับเขานะคือกูแบบไม่โอเคอะแบบ ขายเพื่อนอะกูไม่ชอบอะกูเป็นคนรักเพื่อนอะ ที่แบบไม่ใช่ขายกันอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ จะเลิกกันแบบไม่อย่างเงี้ย ถ้าเขารักมึงเขามาแล้วเว้ยเอาจริงๆ ที่เขาไม่มาเขาไม่อยากเจอมึงหรือเปล่า เขาไม่ได้กลัวหรอกเว้ยเอาจริง เขารักมึงเขามาแล้ว กูไม่อย่างนั้นกูก็จะรออะกูก็ยืนรอกูอยู่อย่างเงี้ยชั่วโมงหนึ่งกูก็จะรอ กูอยากฟังจากปากมึงอะ แล้วถ้ากูเห็นมึงยังติดต่อหรือคุยกับเขานะทั้งในเมืองทั้งข้างนอกนะ อันนี้กูพูดจริงอะเนี่ย คุยเล่นได้เว้ยผู้หญิงคนอื่นอะแต่ไอ้สามคนเนี้ยกูให้เลิกยุ่งเลย
สี่คน
มันมาสามเพื่อน
หล่อมากพี่ชายผม
สี่คือคนเคลียร์
คนเคลียร์ไม่เกี่ยว
อืมอ๋ออ๋อโอเคโอเค
เขาไม่รับสายผมเลยครับพี่
อืม เขาบอกเขาไม่โอเคกันข้างนอกเรื่องข้างนอกไม่โอเคนั่นแหละ
เออบอส
หมอขออนุญาตนะครับ
ความรู้สึกข้างนอก
ให้ชุบไหมครับ
หมอขออนุญาตนะครับ
เอาไปเลยครับเอาไปโรงพยาบาลเลยครับ
ให้ไปชุบโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า น้องลานสเก็ต มีขึ้นมาตรงลานสเก็ตหน่อย
มึงต้องทำไงก็ได้อะเฟรมคือมึงจะปล่อยให้บอสมึงรอนานขนาดนี้เหรอวะ
มึงอย่าไปหายุ่งนะเล่นในเกมไม่โอเคข้างนอกโดนใบไม่รู้ตัวนะไอตะ
อืม ผมรู้ผมเกลียดไงประเภทแบบเนี้ยผมโคตรเกลียดเลย กูว่ากูแบบกูเย็นมาเยอะแล้วไอ้เหี้ยแบบ แล้วรู้ป่ะแฟนมึงบอกกูว่าอะไรเมื่อวานอะ แล้วมาเทียบกับกูว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่า ระหว่างเพื่อนกับพี่ต๊อดอะเลือกอะไร เนี่ยพูดออกมาคำนี้ได้ไงวะ แล้วกูไปเทียบกับใครอะ กูต้องเป็นช้อยเลือกในของเขาเหรอหรือว่าไงของแฟนมึงอะ พูดออกมาได้ไงอะ
กูชอบมึงร่างนี้ว่ะปกติกูโด30 บาทกูแถมให้5 บาทกูชอบกูแถมให้
เพราะให้เวลาอีก3 นาทีนะ ผ่านไป2 นาทีแล้วนะ พี่เปาตามให้หน่อยลูกพี่ด้วยครับพี่
เขา ตัดสายเลยครับพี่
ไม่รับสายครับน้องโทรไปแล้ว ตามแล้วเนี่ยโทรแล้วไม่รับโทรศัพท์
บอสครับเขามายืนข้างๆบอสครับให้ผมแทงครับ
ไอ้คุณเอาไปก่อนได้ไหม ออกไปไกลๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูแค่อยากมา
ให้ผมไล่ให้ไหมครับบอส
ผิดใจก็ขายกันเพื่อนกันเขาไม่ทำแบบนี้หรอก
กูโคตรเกลียดนะจริงๆกูเกลียดจากใจนะ
กันแบบนี้
โอ้ยิ่งคำว่าเพื่อน ยิ่งคำว่าเพื่อนกันแบบ ไม่รู้ว่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
เบาๆเฮ้ย
ไอ้พวกมึงเบาๆดิไอ้เบิร์ดเป็นเฮียอะไรเนี่ย
อ้าว
เขาคุยกันอยู่อ่ะ
ขอโทษครับพี่
ฮัลโหลยกสองชิ้นเหรอยก
นะ
อันนี้ต้องแข่งเหรอ
เออกูรอโคตรนานเลยเฟรมกูได้แบบคำตอบจากมึงนานมากเลยอ่ะเรื่องแค่เนี้ย
ดิกดิก
จริง
เขาไม่รับครับพี่
มึงทำให้กูภูมิใจมากเลยน้อง
สงสัยตีหนึ่งอดพาไข่หวานกูเป็นหมันซะแล้ว
เดี๋ยวผมไปอยู่แล้วครับไม่ตีหนึ่งก็ตีสองครับผมอยากเล่นตรงเนี้ย คือผมฉุนจริงเว้ย
ลูกเดี๋ยว
ได้ครับพี่ได้ครับ
ตัดลูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แล้วให้พี่ไอ้พูดอะไรมากกว่านี้ไหมเดี๋ยวตัดลูก
แล้วแต่พี่เลยครับพี่อยากพูดอะไรพี่พูดเลยพี่
พี่สืบแต่ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน
โอ้ยาวด้วย
มันยาวเหรอ
ยาวนะยาวพี่เปายาว
ต้องถามลูกดิกก็ว่าต้องถามลูกดิกดู
เอาแล้วเราเข้ามา
เผากันเอง
เผากันเองใช่ไหม
พูดไม่หมด
โอเคพูดไม่หมดโอเคได้กูเอง
ทำให้แบบเพื่อนดูแบบดูเหี้ย
โอเค
เขาเหี้ยนะแต่ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นน่ะผมไฟแบบโหเบิ่ม
แล้วใครเป็นคนต้นตอเผา
ต้นตอเผาคืออาซึนะไง
อาซึ
นะเหมือนแบบพูดให้หัวเหลืองดูเหี้ยหัวเหลืองก็เหี้ยแต่ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้นอ่ะ
โอเคได้
คุยอะไรสัตว์พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแข่งไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้นายเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยัดตะขอร้อยให้